เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ก็ต้องรีบออกไปดูแล้ว
ใจเย็นนะพวก
ฮะ เดี๋ยวโอ้โห
มาแล้ว ตาย
วิ่งหนีกันหมดเลย
มา
นายลูกนายตบมือทำไมอ่ะ
แล้วไม่นะ
โอ้ยแล้วมันพ่นไฟได้ด้วยเหรอวะพวกเราจะพังกันเลยเนี่ย โอ้โหตัวหนึ่งมีดาบอีกตัวอะไรเนี่ยโอ้ ปืนใหญ่ของข้ามัน สถานอะไรเดี๋ยวโอ้ย เวแล้วไง เฮ้ย
ตอนนี้ข้าเกลียดพวกแกนะ
นายได้ยินไหมเนี่ยอย่าเข้าไป นายลองเอาชีวิตไปแลกนะ
ข้าจะจัดการพวกแกให้หมด
นาย
เลย
เฮ้ย
ฮะ
ไททัน
แก
คาเมล่าแมนโผล่มาแล้วเหรอ
กินมันไง
เฮ้ย
เฮ้ยฮะ
อย่างตึงเลย
ตายไปหมด
เฮ้ยระวังนะไททันโอ้โห
แก อะไร
คาเมล่าแมนเราตึงจังอะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยด้านหลังไททันคาเมล่าแมน
ไฟกระจอกกระจอกวันนั้นน่ะเหรอจะ
อ้าวไม่เป็นไรเลยนี่หว่า
กินซะ
โอ้ยโอ้โห ไม่เกรียมเลยนี่หว่าไอ้สอง
โอ๊ย
เดี๋ยว อ้าวไอตัวนี้นี่หว่าที่มันทำลายปืนใหญ่
มานี่เลยมานี่เลย
เอ้ยเอามาเลย
สู้มัน
ฮะ วันนี้แหละมันต้องดูซะแล้ว
ดี
โอ้วันนี้ ฮ่าฮ่า
ไปแล้วนะข้าจะไปช่วยคนอื่นต่อแล้วล่ะ
โอ้ เราจะไปช่วยคน
ไปแล้วบ๊ายบาย
ว้าว เยี่ยมไปเลย ว้าว พวกนายทำมาเขาเคารพเขาเหมือนนั่นเลยล่ะ ถ้าเสียงไม่ชัดหรือว่าอะไรที่มันฟังแล้วดูแปลกๆผมก็ขอโทษด้วยนะครับผมเป็นมือใหม่